วันนี้ครับรถลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ หลังจากที่ทำ step แรกไปแล้วนะครับ ก็จะมีเทอร์โบหัวฉีดนะครับ ชุดอินเตอร์นะครับ remap แล้วก็มีกล่องพ่วงนะครับ เราจูนเก็บไว้ให้นะครับ แล้วก็วันนี้ลูกค้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นงานเรื่องของระบบน้ำมันนะครับ ในส่วนของการสร้างแรงดันนะครับ ก็จะมีปั๊ม common rail ใหม่นะครับหนึ่งลูกนะครับ ติดตั้งใส่ให้นะครับ แล้วก็ setting นะครับ ระบบน้ำมันนะครับ ระบบส่งน้ำมันนะครับ มาที่ปั๊ม common rail นะก็จะเป็นอ่าของแบรนด์ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นปั๊มติ๊กบอสแท้นะครับ Regulate เอช วาย บี ถัง A Lucky นะครับ แล้วก็หัวชุดสายข้อต่อนะครับ เป็น เอช วาย บี ทั้งหมดนะครับ ในระบบสายแรงดันนะครับ ผมใช้เป็นสายถัก เอช วาย บี ทั้งระบบนะครับ แล้วก็วาง setting setup นะครับ ระบบน้ำมันไว้ให้ใหม่หมดนะครับ มีชุดกรองโซล่าถังกรอง ซี เอ็น ซี นะครับ ไว้สำหรับ service เปลี่ยนกรองได้ทุกหมื่นกิโลพร้อมกับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่สะอาดนะครับ ย่อมดีต่อระบบ common rail นะครับ ระบบน้ำมัน common rail ทั้งระบบแน่นอนนะครับ กรองนะครับไม่ควรมองข้ามนะครับ ในส่วนของการ setting นะครับ ระบบน้ำมันนะ ก็ในส่วนนี้ลัคกี้ก็ดูแลจบให้แล้วก็เนี่ยตอนนี้ผมเอามาจูนเก็บนะครับ เมื่อกี้กดคันเร่งนะครับ ดูแลแรงดันนี่โอ้โห ยันเลยสี่สิบห้า สี่จุดห้า สี่จุดหกนะครับ มีให้ใช้ล้นล้นเหลือๆนะครับ ตามคันเร่งนะครับ ขึ้นตามรอบเลยนะครับ นี่นี่ผมผมให้เพื่อนๆดู อย่างกราฟเส้นสีเขียวนี่นะครับ ในกล่องของคิวนะครับ อี ซี ยู นะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าแรงดันนะครับ เนี่ย มันจะฟ้องเลยนะครับ เห็นไหม สี่จุดห้า นะภาพประมาณนี้นะครับ ไม่ มันจะเป็นระหว่างเนี่ย สี่กับห้านะครับ มันจะเป็นค่อนข้างขึ้น ขึ้น ขึ้นบนแล้ว แล้วก็แรงดันเนี่ย พอเรากดคันเร่งเนี่ย มัน มันนอนตาม ตาม ตามรอบเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ อีกทีหนึ่งมาปล่อยมันรันไปเดี๋ยว อีกสักสองสามเกียร์เช็คแรงดันนะครับรถค่อนข้างจะเยอะนะ เยอะกว่าเยอะผมจุ่มจุ่มคันเร่งนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นนอนมาเส้นเขียวครับ ขึ้น ขึ้นยันเสร็จนอนเลยครับ วิ่งตรงๆนะครับ แรงดันไม่มีหล่นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยาก set up ระบบน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปั๊ม common rail เองนะครับ หรือว่าระบบน้ำมันนะครับ ในการส่งน้ำมันจากถังมารอที่ปั๊ม common rail นะครับลัคกี้เราก็รับ set up setting จัดการให้นะครับต้องบอกว่าครอบคลุมในหลายๆด้านนะครับโอเคเดี๋ยวอีกสัก